เรื่องราวของลูกสะใภ้ที่แต่งงานกับพ่อตาที่เปิดเผยความจริงช็อกโลกหลังจากอยู่ร่วมกันเพียงสิบวัน เตรียมตัวให้พร้อมเพราะความลับนี้จะทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เคยเชื่อ ลูกสะใภ้แต่งงานกับพ่อตาของเธอ สิบวันผ่านไปในบ้านหลังใหญ่ที่เงียบสงัด ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติในสายตาคนอื่นแต่ในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกแปลกประหลาดที่ไม่อาจอธิบายได้ เสียงฝีเท้าเบาๆที่เดินผ่านห้องนอนตอนกลางคืนทำให้เธอตื่นขึ้น แสงไฟสลัวจากโคมไฟบนโต๊ะข้างเตียงส่องให้เห็นเงาคนที่ไม่ควรจะอยู่ที่นั่น เธอหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อส่องดูใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมานอกอก ประตูห้องน้ำเปิดออกอย่างช้าๆพร้อมกับเสียงลมหายใจที่สั่นเครือ เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนในขณะที่สายตาของเธอจับจ้องไปที่ภาพที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็น พ่อตาของเธอไม่ใช่แค่ผู้ชายธรรมดาเขามีบางอย่างซ่อนอยู่ในตัวที่ทำให้เธอช็อกจนพูดไม่ออก บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความเงียบงันที่อึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก กลิ่นอับชื้นและเสียงหยดน้ำราวกับเตือนว่าไม่มีอะไรเป็นอย่างที่เธอเคยเชื่อ ทุกคำถามที่เคยสงสัยถูกตอบกลับด้วยความลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของบ้านหลังนี้ ความจริงที่ถูกเก็บงำทำให้เธอต้องตั้งคำถามกับชีวิตใหม่ที่เธอเลือกเดินเข้าไป และในตอนนั้นเองทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป เธอค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ประตูห้องน้ำด้วยหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ มือสั่นเทาเมื่อค่อยๆผลักประตูออกอย่างช้าๆ ภาพที่เห็นทำให้เธอแทบกลั้นหายใจ พ่อตาของเธอนั่งอยู่ในมุมมืดของห้องน้ำร่างกายสั่นเทาและน้ำตาไหลหยดลงบนมือ ไม่ใช่ความรุนแรงหรือความลับที่เธอคาดหวังแต่มันคือความเจ็บปวดที่ลึกซึ้ง เขากำลังซ่อนอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาแตกสลายอย่างที่ไม่มีใครรู้ ความเงียบถูกแทนที่ด้วยเสียงสะอื้นที่หนักหน่วง เธอรู้สึกถึงความแตกต่างในอากาศเหมือนเวลาหยุดนิ่งในวินาทีนั้น คำถามมากมายลอยขึ้นในใจเธอทว่าคำตอบกลับเจ็บปวดเกินกว่าจะรับได้ นี่ไม่ใช่เรื่องของความสัมพันธ์ธรรมดาแต่มันคือบททดสอบที่หนักหนาสาหัสที่สุดในชีวิตของเธอ ความลับที่เก็บซ่อนไว้ได้ถูกเปิดเผย และเธอไม่อาจถอนตัวกลับไปสู่ความไม่รู้ได้อีกต่อไป หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและความเจ็บปวดที่ไม่มีใครช่วยเยียวยาได้ โลกที่เธอเคยเชื่อมั่นในความรักและครอบครัวพังทลายลงในพริบตา และตอนนี้เธอต้องเลือกว่าจะเดินต่อไปอย่างไรกับชีวิตที่เต็มไปด้วยเงามืดนี้ เธอเงยหน้าขึ้นมองตาของพ่อตาที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำตา แววตาที่เคยแข็งแกร่งกลับกลายเป็นความอ่อนแอที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เสียงสะอื้นของเขาสั่นเครือราวกับว่าความทุกข์ที่เก็บกดมานานได้ระเบิดออกมา ความจริงนี้ทำให้เธอรู้สึกหนักใจอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน บ้านที่เคยอบอุ่นกลายเป็นกับดักที่พันธนาการหัวใจของเธอไว้ เธอยืนอยู่นิ่งไม่รู้จะพูดอะไรออกไป กลิ่นความชื้นและความมืดของห้องน้ำกระจายอยู่รอบตัว เหมือนเวลาช้าลงทุกอย่างรอบกายเงียบงันจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นของตัวเอง คำถามที่เธอไม่กล้าถามถูกกลืนหายไปในความมืดนั้น ทำไมเธอพึมพำในใจพลางคิดถึงวันคืนที่ผ่านมา วันเวลาที่ดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติแต่ซ่อนเร้นความลับที่ทำลายทุกอย่างอย่างเงียบๆเธอรู้ดีว่านี่เป็นจุดเปลี่ยนที่ไม่มีวันย้อนกลับ ชีวิตของเธอและครอบครัวจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และเธอจะต้องเผชิญกับความจริงที่เจ็บปวดนี้อย่างเข้มแข็งที่สุดในชีวิตของเธอ ความเงียบยาวนานทวีความหนักหน่วงในห้องนั้น เธอก้าวถอยออกมาช้าๆราวกับต้องการหนีจากความจริงที่เพิ่งเห็น แต่ทุกก้าวที่ถอยกลับทำให้ความรู้สึกในใจเธอยิ่งหนักอึ้งกว่าเดิม บรรยากาศในบ้านกลายเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน เสียงนาฬิกาที่ดังติ๊กตอกดังก้องสะท้อนในหัวใจเธออย่างไม่หยุดหย่อน เธอรู้ว่าต้องตัดสินใจบางอย่าง ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองแต่เพื่ออนาคตที่ยังไม่แน่นอนของทุกคนในบ้านหลังนี้ แต่ก่อนจะพูดอะไรเธอต้องหาความจริงให้ลึกซึ้งกว่านี้ เพราะบางครั้งความลับที่ซ่อนอยู่อาจมากกว่าที่ตาเห็น และเธอพร้อมแล้วที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า แม้จะต้องเจ็บปวดมากแค่ไหนก็ตาม คืนวันผ่านไปช้าๆ แสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่างเข้ามาแตะผิวหน้าเธออย่างเย็นเยือก ในความมืดนั้นเธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆที่เหมือนเรียกชื่อเธอ เสียงนั้นทำให้หัวใจเธอสั่นไหว เธอเดินกลับไปยังห้องนั่งเล่นที่ซึ่งทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกในใจแตกต่าง ความสงสัยค่อยๆเปลี่ยนเป็นความกล้าหาญ เธอตัดสินใจจะเปิดใจพูดคุยกับพ่อตาในเช้าวันรุ่งขึ้น แต่ก่อนจะถึงเวลานั้นเธอได้เห็นบางอย่างที่ไม่เคยคาดคิด ภาพถ่ายเก่าที่ซ่อนอยู่ในลิ้นชักโต๊ะเล็กๆ ภาพของครอบครัวที่เคยสมบูรณ์แบบ แต่ภาพหนึ่งกลับถูกขีดฆ่าด้วยหมึกดำหนาทึบ เธอรู้ทันทีว่านั่นคือเบาะแสสำคัญ ความลับที่พ่อตาเก็บงำไว้ไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดธรรมดา มันเป็นปริศนาที่รอให้เธอไขให้กระจ่าง และเรื่องราวที่แท้จริงกำลังจะถูกเปิดเผย เธอหยิบภาพนั้นขึ้นมาดูอย่างละเอียด รอยขีดข่วนบนภาพทำให้เห็นเพียงเงารางเลือนของคนบางคน ใจเธอเริ่มเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ความอยากรู้ครอบงำทุกความคิด ในขณะที่ความมืดยังคงปกคลุมรอบตัว เธอตัดสินใจเดินไปยังห้องเก็บของชั้นล่าง ที่นั่นมีกล่องใบหนึ่งถูกเก็บไว้อย่างลับๆ เมื่อเปิดกล่องออกมาเธอพบเอกสารเก่าๆที่มีลายมือเขียนด้วยหมึกจาง และจดหมายฉบับหนึ่งที่ยังคงความสดใหม่ เธอเริ่มอ่านด้วยความระมัดระวัง แต่เนื้อหาข้างในทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้น มันเป็นคำสารภาพที่เปิดเผยความจริงที่ซ่อนเร้นมายาวนาน ความลับที่ทำให้พ่อตาต้องเก็บซ่อนตัวตนที่แท้จริงเอาไว้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เธอไม่อาจหนีจากมันได้อีกต่อไป ใจของเธอสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเมื่ออ่านจดหมายฉบับนั้น ถ้อยคำที่เขียนไว้เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความทรงจำที่เจ็บปวด มันเล่าถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ไม่มีใครรู้มาก่อน เหตุการณ์ที่ทำให้พ่อตาต้องซ่อนความจริงทั้งหมดนี้ไว้ในใจ ความลับนั้นเกี่ยวพันกับครอบครัวของเธออย่างลึกซึ้ง เธอไม่อาจปฏิเสธได้ว่าชีวิตที่เธอคิดว่าอบอุ่นนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา แต่ละประโยคในจดหมายทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่โลกที่เต็มไปด้วยเงามืด และความจริงที่แท้จริงกำลังจะทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนแปลงตลอดไป ในขณะที่ความหวาดกลัวและความสงสัยค่อยๆกลายเป็นความตั้งใจ เธอรู้ว่าสิ่งที่ต้องทำต่อไปคือการเผชิญหน้ากับพ่อตาอย่างตรงไปตรงมา เพื่อค้นหาคำตอบที่แท้จริงของทุกอย่างที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ ในรุ่งเช้าวันต่อมาแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องนั่งเล่น เธอนั่งลงตรงหน้าพ่อตาดวงตาทั้งคู่เต็มไปด้วยความตึงเครียด เธอสูดลมหายใจลึกๆก่อนจะเริ่มพูดด้วยเสียงนิ่งแต่หนักแน่น ฉันเจอจดหมายฉบับนั้นแล้วความลับที่คุณซ่อนไว้ พ่อตาเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะค่อยๆเผยความจริงที่ซ่อนเร้นมานาน เรื่องราวที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังความผิดพลาดและความเจ็บปวดที่เขาต้องแบกรับ ทุกคำพูดของเขาเหมือนปลดปล่อยน้ำหนักที่กดทับหัวใจมานาน เธอรู้สึกถึงความเปราะบางของคนที่เธอเคยคิดว่าเข้มแข็งที่สุด แต่ในความเปราะบางนั้นกลับมีความจริงใจที่ลึกซึ้ง บทสนทนานั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าใจและการให้อภัย แม้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ตอนนี้เธอรู้ว่าความจริงเท่านั้นที่จะทำให้พวกเขาก้าวผ่านความมืดนั้นไปได้ และชีวิตในบ้านหลังนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ความสงบใจที่เพิ่งเริ่มก่อตัวขึ้นกลับถูกท้าทายอีกครั้ง ในคืนถัดมาเสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นอย่างไม่คาดคิดทำให้เธอตื่นจากความเงียบ ปลายนิ้วสั่นเทาขณะรับสาย เสียงผู้หญิงที่แปลกหน้ากล่าวด้วยน้ำเสียงร้อนรนและเร่งรีบ คุณต้องระวังความลับที่ถูกเปิดเผยยังมีคนอื่นที่ไม่อยากให้มันถูกเปิดเผย ใจเธอเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมานอกอก สายลมเย็นที่พัดผ่านหน้าต่างทำให้ความมืดในบ้านรู้สึกหนาวเย็นขึ้นอย่างน่าขนลุก ความรู้สึกไม่ปลอดภัยเริ่มปกคลุมเธออีกครั้ง แม้ว่าเธอจะเพิ่งเริ่มเปิดใจแต่โลกภายนอกกลับเต็มไปด้วยเงามืดที่คอยจับตา และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความจริงที่ซ่อนอยู่ในความมืดมิดของครอบครัวนี้ เรื่องราวที่แท้จริงยังรอวันเผยโฉม เธอหยิบโทรศัพท์แน่นด้วยมือสั่น ใจเต้นแรงในความมืดมิดของห้อง เสียงลมหายใจของตัวเองดังชัดเจนเกินกว่าจะเพิกเฉย เธอพยายามรวบรวมความกล้า แต่ความกลัวค่อยๆลุกโชนในอก ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดหมุนชั่วขณะ เสียงนาฬิกาในบ้านก้องกังวานเหมือนเตือนว่าเวลาไม่เคยรอใคร เธอตัดสินใจจะสืบหาตัวตนของผู้หญิงคนนั้น เพื่อปกป้องความจริงและชีวิตของตัวเอง เพราะตอนนี้เธอรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้จบแค่ในบ้านหลังนี้ และการค้นหาคำตอบต่อไปจะพาเธอไปสู่ความจริงที่ลึกซึ้งและอันตรายยิ่งกว่าที่เคยคิดไว้ เธอเริ่มค้นหาข้อมูลในโทรศัพท์อย่างเร่งรีบ ชื่อและเบอร์ที่โทรมาเป็นเบาะแสแรกที่เธอไม่อาจละเลย ทุกข้อความที่ถูกส่งมาซ่อนความหมายที่ลึกซึ้งและน่ากลัว เสียงหัวใจเต้นรัวในอกเหมือนจะระเบิดออกมา ในความมืดของห้องเธอรู้สึกถึงสายตาที่จับจ้องอยู่จากทุกมุม ความรู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียวเริ่มเข้าครอบงำจิตใจ แต่ความอยากรู้ทำให้เธอไม่อาจหยุด ทุกการค้นหาพาเธอเข้าใกล้ความจริงที่ซ่อนเร้นมากขึ้น และบางสิ่งที่เธอพบทำให้เธอถึงกับต้องหยุดชะงัก เพราะความลับที่แท้จริงนั้นไม่ใช่เพียงแค่เรื่องในครอบครัวอีกต่อไป มันเชื่อมโยงกับอดีตที่เธอไม่เคยรู้ และเรื่องนี้กำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เธอสะดุ้งเมื่อพบภาพถ่ายเก่าในโทรศัพท์เครื่องนั้น ภาพของพ่อตาและหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอไม่รู้จัก แต่สายตาที่ทั้งคู่สบกันในภาพนั้นเต็มไปด้วยความลับและความรู้สึกที่ซ่อนเร้น ใจเธอเริ่มรู้สึกแสบปวดเหมือนไฟลุกโชนภายใน ทุกอย่างที่เธอเคยคิดว่าเข้าใจกลับถูกท้าทายอย่างรุนแรง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งพร้อมข้อความสั้นๆ หยุดค้นหาก่อนที่จะสายเกินไป ความหวาดกลัวและความอยากรู้ปะปนกันจนแทบไม่อาจแยกออก เธอรู้ดีว่าทางเลือกข้างหน้ามีเพียงสองทาง จะเดินหน้าค้นหาความจริงหรือจะยอมถอยกลับไปยังความมืดที่ปลอดภัย แต่ในใจลึกๆเธอรู้ว่า ความจริงไม่เคยปลอดภัยเลย และเธอพร้อมแล้วที่จะเผชิญกับมันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เธอวางโทรศัพท์ลงอย่างหนัก เสียงหัวใจยังคงเต้นรัวไม่หยุด ความมืดในห้องดูเหมือนจะลึกขึ้นทุกที แต่ในความมืดนั้นเธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เติบโตขึ้นภายใน ความกล้าที่เคยหลับไหลเริ่มตื่นขึ้นอีกครั้ง เธอลุกขึ้นจากเก้าอี้ตัดสินใจเดินหน้าค้นหาความจริงให้ถึงที่สุด ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรก็ตาม เพราะชีวิตที่เหลืออยู่หลังจากนี้ จะถูกกำหนดโดยความกล้าและการตัดสินใจของเธอเอง และในคืนที่เงียบสงัดนั้น เธอพร้อมที่จะเผชิญกับความจริงที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของครอบครัวนี้อย่างไม่หวาดหวั่น แสงจันทร์ที่สาดส่องผ่านหน้าต่างกระทบกับใบหน้าเธออย่างเย็นเยียบ เสียงลมหายใจของเธอเปลี่ยนไปเป็นความแน่วแน่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ทุกย่างก้าวที่เดินผ่านห้องต่างๆในบ้านหลังนี้เหมือนไม่ใช่แค่การเดินผ่าน แต่เป็นการค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในทุกมุมมืด ในห้องเก็บของชั้นล่างเธอเจอกล่องเหล็กเก่าๆที่ถูกล็อกไว้อย่างแน่นหนา มือของเธอสั่นขณะหยิบกุญแจที่พบในลิ้นชักโต๊ะของพ่อตาขึ้นมา เมื่อไขกล่องเปิดออก ภาพถ่ายเก่าๆเอกสารลับและวิดีโอเทปถูกเก็บไว้อย่างเป็นระเบียบ แต่สิ่งที่อยู่ในเทปเท่านั้นที่จะเปิดเผยความจริงที่แท้จริงทั้งหมด ด้วยใจที่หนักแน่นเธอหยิบเครื่องเล่นเทปขึ้นมา และกดปุ่มเล่น เสียงเทปเริ่มเล่นท่วงเสียงชายคนหนึ่งดังขึ้นเบาๆในความเงียบของห้อง คำพูดที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความลับถูกถ่ายทอดออกมาอย่างช้า หาหะ ทุกคำพูดทำให้หัวใจเธอสั่นไหวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เสียงนั้นคือเสียงพ่อตาของเธอเอง เขาเล่าเรื่องราวในอดีตที่ไม่มีใครรู้ เรื่องราวที่ทำให้เขาต้องเลือกทางเดินที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ความลับที่ทำลายชีวิตครอบครัวและความรักที่เคยมี เธอฟังด้วยความตั้งใจแม้ใจจะเจ็บปวดและสับสนจนแทบจะรับไม่ไหว แต่เธอก็รู้ว่านี่คือความจริงที่เธอควรรู้ เสียงเทปนั้นเป็นสะพานเชื่อมระหว่างอดีตและปัจจุบัน และในที่สุดเธอก็เข้าใจว่า ความรักความผิดหวังและความลับทั้งหมดนั้น เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เธอไม่อาจหนีไปได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการให้อภัยและการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเธอ ความเงียบหลังจากเสียงเทปหยุดลงกลับหนักแน่นยิ่งกว่าเดิม เธอนั่งนิ่งรู้สึกถึงน้ำตาที่ค่อยๆไหลรินออกมาโดยไม่ทันตั้งตัว ความรู้สึกทั้งรักทั้งเจ็บปวดปะปนกันจนแยกไม่ออก อดีตที่ถูกเก็บงำไว้นานถูกเปิดเผยออกมาอย่างหมดเปลือก และแม้จะเจ็บปวดเพียงใดแต่เธอกลับรู้สึกถึงความสงบที่แทรกซึมในหัวใจ เพราะในที่สุดความจริงได้ถูกเปิดเผย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเธอก็พร้อมจะเผชิญหน้า พร้อมจะก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความเข้มแข็งและความหวังใหม่ บ้านหลังนี้แม้จะเคยมีความลับดำมืดแต่ก็ยังมีโอกาสให้รักและการให้อภัยเติบโตขึ้นใหม่ได้ และเธอรู้ดีว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่เธอพร้อมจะเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตที่ดีกว่า ในเช้าวันใหม่แสงแดดอบอุ่นสาดส่องผ่านผ้าม่านบาง หาหะ เธอลุกขึ้นจากเก้าอี้ด้วยความรู้สึกที่ต่างไป ใจที่เคยหนักอึ้งตอนนี้เริ่มคลายความกังวลลงบ้าง แต่ความสงสัยและคำถามยังคงวงเวียนในหัว เธอเดินไปยังห้องครัวพบพ่อตานั่งอยู่เงียบ หาหะ สายตาของเขาเจือด้วยความเศร้าและความหวัง เธอจ้องตาเขาอย่างมั่นคงพร้อมพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความตั้งใจ เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันใช่ไหม พ่อตาพยักหน้าอย่างช้าๆพร้อมน้ำตาที่เริ่มไหล ทั้งสองต่างรู้ดีว่าการเริ่มต้นใหม่นั้นไม่ง่าย แต่ถ้ามีกันและกันทุกอย่างก็ยังมีความหมาย และนั่นคือความจริงที่เธอพร้อมจะยึดมั่นในหัวใจ ชีวิตหลังจากนี้อาจเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่เธอมั่นใจว่าจะไม่ยอมแพ้ต่อความมืดมนอีกต่อไป เวลาผ่านไปวันคืนเปลี่ยนแปลงอย่างไม่หยุดยั้ง บ้านหลังนั้นเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่ร่องรอยของอดีตยังคงอยู่ในทุกมุมของบ้าน เธอและพ่อตาต่างเริ่มสร้างความสัมพันธ์ใหม่บนพื้นฐานของความเข้าใจ ความลับที่เคยเป็นแผลลึกกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้ทั้งสองเข้มแข็งขึ้น บางครั้งความเจ็บปวดก็กลายเป็นสะพานที่เชื่อมหัวใจ และแม้เส้นทางข้างหน้าจะยังคงไม่แน่นอน แต่เธอมั่นใจว่าความรักและความจริงใจจะนำทางพวกเขาไปสู่แสงสว่าง เพราะในที่สุดแล้ว การให้อภัยคือกุญแจที่ปลดล็อกประตูหัวใจ และเธอก็พร้อมจะก้าวผ่านมันไปด้วยความหวังที่ไม่เคยหมดสิ้น วันหนึ่งในขณะที่เธอกำลังจัดบ้านอย่างใจเย็น เธอพบจดหมายเก่าๆซ่อนอยู่ในหนังสือเล่มหนึ่ง จดหมายที่เขียนด้วยลายมือที่คุ้นเคยแต่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เปิดอ่านอย่างระมัดระวัง เนื้อหาในจดหมายพูดถึงความเสียใจและคำขอโทษที่ลึกซึ้ง พร้อมกับคำเตือนบางอย่างที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน มันบอกว่าแม้ทุกอย่างจะผ่านไปแล้ว แต่ยังมีเรื่องราวอีกมากที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ความสงสัยและความกลัวจึงกลับมาซ้ำเติมใจเธออีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอรู้ดีว่าต้องเตรียมตัวให้พร้อมมากกว่าที่เคย เพราะเรื่องราวในอดีตนั้นไม่ได้จบลงง่ายๆ และเธอจะต้องเผชิญหน้ากับมันอย่างเข้มแข็งที่สุดเท่าที่เคยผ่านมา เธอเก็บจดหมายไว้อย่างระมัดระวังในกระเป๋า หัวใจเต้นแรงด้วยความไม่แน่นอน แต่เธอรู้ว่าการหลีกเลี่ยงไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป เธอตัดสินใจกลับไปพบพ่อตาเพื่อขอคำอธิบายทั้งหมด เมื่อพบกันเธอส่งจดหมายให้เขาอย่างเงียบ หาหะ สายตาของพ่อตาเปลี่ยนไปในทันที ความเงียบเกิดขึ้นในห้องนั้น จากนั้นเขาเริ่มเล่าความจริงอีกชั้นหนึ่ง เรื่องราวที่ซับซ้อนและลึกซึ้งกว่าที่เธอเคยคิด เธอได้ยินทุกคำพูดด้วยความตั้งใจและใจที่เปิดกว้าง และรู้ว่าชีวิตนี้จะต้องเดินต่อไปด้วยความจริงที่หนักอึ้งแต่ไม่อาจปฏิเสธได้ ความรักและความเสียสละคือสิ่งที่จะช่วยให้พวกเขาก้าวผ่านมันไปได้ เวลาผ่านไปหลายวันหลายคืนที่เธอและพ่อตานั่งพูดคุยกันอย่างเปิดใจ บาดแผลในใจเริ่มค่อยๆหายเป็นปมเล็กๆที่พวกเขาพร้อมจะเยียวยา แต่ความสงสัยที่แฝงอยู่ก็ยังคอยกระซิบเตือนเธอไม่ให้ประมาท ในค่ำคืนหนึ่งขณะที่ทุกคนในบ้านกำลังหลับไหล เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินเข้ามาใกล้ เสียงนั้นทำให้หัวใจเธอหยุดเต้นชั่วขณะ เมื่อเปิดประตูออกไปเธอพบกับบุคคลลึกลับที่ยืนอยู่ในเงามืด ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความลับที่ยังไม่ถูกเปิดเผย คำพูดเพียงประโยคเดียวจากเขาทำให้เธอรู้ว่าเรื่องราวนี้ยังไม่จบง่าย หาหะ คุณคิดว่าความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผยได้ง่ายๆหรือ เสียงนั้นทำให้ความหวาดกลัวพุ่งสูงขึ้นอีกครั้ง และนี่คือจุดเริ่มต้นของบททดสอบที่แท้จริงของเธอและครอบครัว เธอสูดลมหายใจลึกๆพยายามรวบรวมความกล้า แสงไฟในห้องนั้นสาดส่องหน้าบุคคลลึกลับอย่างไม่เต็มใจ คุณเป็นใครและต้องการอะไรจากเรา เธอถามเสียงนิ่งแต่หนักแน่น ชายคนนั้นยิ้มบางๆก่อนตอบกลับด้วยน้ำเสียงเย็นชา ความจริงที่คุณตามหามันใหญ่เกินกว่าที่คุณคิด แต่ผมจะช่วยคุณถ้าคุณพร้อมที่จะแลกกับสิ่งที่ผมต้องการ คำพูดนั้นเหมือนการเปิดประตูไปสู่โลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง เธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่มีวันง่ายอีกต่อไป แต่ครั้งนี้เธอจะไม่ถอย ความกล้าและความมุ่งมั่นในใจของเธอจะเป็นแรงขับเคลื่อนให้เธอก้าวไปข้างหน้า แม้ต้องเผชิญกับเงามืดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังของความลับนี้ ชายลึกลับก้าวเข้ามาใกล้แสงจากโคมไฟสะท้อนบนดวงตาของเขาอย่างเย็นชา เธอยังคงจ้องเขาด้วยสายตาที่ไม่หวั่นไหว สิ่งที่คุณต้องการแลกคืออะไร เธอถามเสียงนิ่ง ชายคนนั้นพยักหน้าอย่างช้า หาหะ ข้อมูลที่ผมมีจะช่วยให้คุณรู้ความจริงทั้งหมด แต่แลกกับสิ่งที่คุณจะต้องเสียไป และบางอย่างในชีวิตของคุณจะไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม หัวใจเธอเต้นแรงความลังเลและความกลัวปะปนกัน แต่ในใจลึกๆมีเสียงเรียกให้เธอก้าวต่อไป ฉันพร้อมแล้ว เธอตอบด้วยความมั่นใจ นี่คือการตัดสินใจที่ไม่มีทางหวนกลับ และเส้นทางสู่ความจริงที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ชายลึกลับยิ้มอย่างเย็นชาก่อนจะยื่นซองเอกสารเก่าแก่ให้กับเธอ มือของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อรับซองนั้นมา เปิดออกดูพบกับภาพถ่ายและจดหมายที่เต็มไปด้วยข้อมูลลับ ทุกอย่างชัดเจนขึ้นในใจเธอ แต่ข้อมูลเหล่านี้กลับทำให้เธอรู้สึกหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม ความจริงไม่ได้มาพร้อมกับความสบายใจ แต่กลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความท้าทายใหม่ หาหะ ชายคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งเยือกเย็น นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เพื่อความจริงแต่เพื่อความยุติธรรม เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณจะเจอข้างหน้า อาจทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปตลอดกาล เธอพยักหน้าอย่างมั่นคง และรู้ดีว่าเส้นทางนี้ไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมอีกแล้ว เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างอย่างแรงเหมือนธรรมชาติกำลังเตือนใจเธอ หัวใจเต้นรัวราวกับจะหลุดออกจากอก เธอรวบรวมเอกสารไว้ในบอกอย่างแน่นหนา ความรู้สึกหนักหน่วงและความหวังผสมปนเปกัน ในใจมีเพียงความมั่นใจที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่จะเกิดขึ้น เธอเดินออกจากห้องนั้นโดยไม่หันหลังกลับ ทุกก้าวที่เดินเหมือนเสียงก้องสะท้อนในใจ เรื่องราวที่ซ่อนเร้นอยู่ในครอบครัวนี้กำลังจะถูกเปิดเผยทีละชั้น และไม่มีอะไรจะหยุดยั้งเธอได้อีกต่อไป เพราะนี่คือชีวิตที่เธอเลือกเอง แสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างอย่างอ่อนโยน แต่ในใจเธอกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความหวังผสมปนเป เสียงนาฬิกาที่เดินช้าๆดูเหมือนจะเพิ่มความรู้สึกของเวลาที่กำลังหมดไป เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดหมายเลขที่สำคัญที่สุดในชีวิต สายโทรศัพท์ถูกเชื่อมต่ออย่างช้า หาหะ เสียงปลายสายตอบกลับมาอย่างคาดไม่ถึง คำตอบนั้นทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้น เพราะมันคือกุญแจที่จะไขความลับที่ซ่อนอยู่ในความมืด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ในชีวิตที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน เสียงปลายสายเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ทุกอย่างที่คุณได้รับรู้มาไม่ใช่แค่ความบังเอิญ มันเป็นการวางแผนที่ซับซ้อนเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด คุณต้องระวังตัวให้มาก เพราะมีคนที่ไม่ต้องการให้ความจริงนี้ถูกเปิดเผย คำเตือนนั้นกระแทกใจเธออย่างแรง ความรู้สึกหวาดกลัวและความอยากรู้ปะปนกันจนยากจะหาคำตอบ แต่เธอรู้ดีว่าต้องก้าวต่อไป ไม่ว่าจะเสี่ยงแค่ไหน เพราะชีวิตของเธอและครอบครัวอยู่บนเส้นด้ายแห่งความลับนี้ และเธอพร้อมจะเผชิญกับทุกอย่างเพื่อค้นหาความจริงที่แท้จริง เธอวางสายโทรศัพท์ด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย แต่สายตากลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นไม่หวั่นไหว เสียงฝนเริ่มตกลงมาอย่างช้าๆท่ามกลางความมืดของค่ำคืน เหมือนเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น เธอหยิบกระเป๋าเดินทางใบเล็กและเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทาง การเดินทางที่จะนำเธอไปสู่ความจริงที่ซ่อนอยู่ลึกลงไปอีก แม้ทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและอันตราย แต่เธอรู้ดีว่าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องก้าวเดินต่อไป เพราะความจริง คือสิ่งเดียวที่จะทำให้ชีวิตนี้เป็นอิสระได้อย่างแท้จริง เมื่อแสงไฟรถยนต์สาดส่องผ่านสายฝนที่โปรยปราย เธอรู้สึกถึงลมหายใจของความกล้าและความหวังที่แทรกซึมในใจ ทุกก้าวของการเดินทางครั้งนี้คือการท้าทายชะตากรรมที่รออยู่ข้างหน้า เสียงเครื่องยนต์กระหึ่มในความเงียบของคืน แต่ในใจเธอกลับดังระรัวราวกับจะประกาศชัยชนะ เพราะครั้งนี้เธอไม่ได้เดินคนเดียว มีความจริงและความรักที่ถูกปกป้องอยู่เบื้องหลัง และไม่ว่าเรื่องราวจะจบลงอย่างไร เธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกความจริงนั้น ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เมื่อรุ่งอรุณแรกของวันที่สดใสเริ่มแตะขอบฟ้า เธอหยุดรถยนต์ข้างทางมองไปยังท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีอย่างช้า หาหะ ความสงบเย็นชื่นใจเข้ามาแทนที่ความวุ่นวายในอดีต แม้เส้นทางที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความลับ แต่วันนี้เธอเลือกที่จะปล่อยวาง พร้อมเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆที่รออยู่ข้างหน้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เธอมั่นใจว่าความรักและความจริงใจจะนำทางให้เธอไปสู่ความสุขที่แท้จริง และนี่คือจุดจบของบทเก่า และจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่เธอเลือกด้วยตัวเองอย่างกล้าหาญและสง่างาม